สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เสาร์นี้นะครับมาอยู่กับพ่อจ่อยครับ พ่อจ่อยมีงัวฝากพี่น้องสามชุดพี่น้องครับ งัวแม่ลูกโคมละสองหมื่น กลางกลางสามหมื่นหน่อยๆครับสองโคมลูกตัวแม่กับนี่ครับงัวตัวอีกตัวหนึ่งพี่น้อง งัวแยกลูกครับตัวใหญ่นะครับในราคาเบาๆคือเก่ากับพ่อจ่อย นะครับหลังจากที่พ่อจ่อยเพิ่นหยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งลงหน้าพี่น้องหญ้ากับฝุ่นแน่ไถหน้าหุดแน่พี่น้องเอ๋ย หลายแนวหลาย เอามาเบิ่งงัวน้ำกันครับในราคาเบาๆกับพ่อจ่อยคือเก่านะครับ นี่ครับเอางัวตัวแรกเลยครับพี่น้องครับผู้ใดมักหน้าหนาหนังหน้าหนาครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ในราคาบ่แพงกับพ่อจ่อยนะครับเป็นงัวตัวแรกครับอ่าของเสาร์นี้นะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมเด้อตอนนี้ นะครับบ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ท้องฟ้ากระแดดออกน้อยนึงครับครึมๆเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแห้ง นะครับอ่ะงัวตัวแรกนะพ่อจ่อยเนาะ นี่ครับ เป็นงัวตัวแรกพี่น้องไทยสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบครับเคยมาดูกับสองตัวนะพอเนาะ
ลูกสอง
สองตัวนะครับสถานะตอนนี้เจ้าของคนมาสมมาเดือนหนึ่งเลยพี่น้อง
ของมาสมมาเดือนหนึ่งอะละ
เขาทาได้พี่น้องครับสมมาเดือนหนึ่งได้เลย ลูกสองเปิดในราคาเท่าไหร่กับพ่อจ่อยตัวแรก
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าเด้อครับสามหมื่นเก้าราคาเบาๆสามหมื่นเก้าพันครับคืองัวตัวนี้มันหนาพี่น้องหนังหนาครับเนื้อหนังดี นะครับ ลูกสองผสมในหนึ่งเดือนนะครับประมาณเดือนหนึ่ง สมโตมาสามหมื่นเก้าครับราคาห้องครับต่อรองได้ครับราคานี้ ส่งฟรีให้ร้อยกิโลนะครับเด้อหนึ่งร้อยกิโลครับพ่อจ่อยเป็นส่งฟรีให้หอดหนาคอกโดยพี่น้อง นะครับบ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มเติมนะครับ น้ำมันแพงทำไรกระส่งให้คือเก่าพี่น้องสามหมื่นเก้าครับบ่ผิดหวัง
ยังงาม
งามหลายพี่น้องงามตัวงามงามงัวตัวนี้ นิสัยดีนะครับกินเก่ง งัวลูกสองนะครับ ผสมได้หนึ่งเดือนแล้วครับพี่น้องสมโตมาแล้วนะครับ สามหมื่นเก้าราคาห้อง ส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับพ่อจ่อยงัวเครื่องดำนะครับเด้อ งัวเครื่องดำครับดำสนิทเลยแหละ นี่ เพจดำล่ามมาข้างล่างเลยพี่น้องบ่มี บ่มีแต้มจากหน่อยพี่พวกหางดำครับนมสีบ่มีติง
เออมันไม่จริง
เบิ่งถ่ายครับพี่น้องดำสนิทอีหลี นะครับ สมในหนึ่งเดือนสามหมื่นเก้าครับราคาห้อง ราคานี้ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลครับ นี่ครับพี่น้องครับลำโตยาวครับอ่างลึก หนังหนาครับ งัวเครื่องดำ เบื้องหน้าตาใกล้ๆครับ นี่ครับจมูกสีดำพี่น้องนะครับขอบหูคลิปหูดำ นะครับเบิ่งเขาเนาะปลายเขาเจ้าของเก่าแต่งมาให้แล้ว นะครับ ตัวนี้ก็อยากมาเล่นน้ำได้นี่อันนี้คือโคมงัวแม่ลูก อ่ะเบิ่งก่อนเบิ่งตัวนี้ก่อน หน้าขาติดโบสครับกีบเล็บงามเด้องามเลย บ่มีตำหนิอีหยังครับประกันค่าทุกค่าถอนคือเก่าส่งสุดส่งจมคือเก่าครับพี่น้อง ในราคาหลักสามครับน่าสนใจบ่เนื้อหนังเพิ่นดีเนาะพ่อจ่อยเนาะ เนื้อหนังดีนะครับนี่กีบเล็บงามครับน้ำลาง นมซีบอมีติงครับเคยดูกับสองโตนะครับ ประกันค่าทกค่าถอนคือเก่าครับพี่น้อง งัวเครื่องดำ ผสมได้หนึ่งเดือนนะพ่อจอยเนาะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับผสมโตมาประมาณประมาณเด้อพี่น้อง อาจจะบวกลบเนี่ยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ฟังฟังใส่ สามหมื่นเก้าราคาห้องพี่น้องส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ กับพอจอยพี่น้องเอ้ยอยากไปเล่นน้ำเนี่ย <laughs> โคมนะ นี่ครับ งัวตัวแรกครับพี่น้อง เบิ่งทายางปะอ่ะโชว์ยางเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพอจอยโชว์ทายางครับพี่น้องครับอ่ะยาง นี่ครับ ประกันค่าทุกค่าทอนครับพี่น้อง ประกันส่วงสุดส่วงจมเด้องัวตัวแรก นะครับ สามหมื่นเก้าครับพี่น้องราคานี้ บ่ผิดหวังเนาะพอจอยเนาะ ลำโตมันงามมันอ้วน <laughs> เนื้อหนังดีครับพี่น้องเอ้ย งัวเครื่องดำ งัวตัวแรกของเสานี่ครับก็พอจอย อยากไปเล่นน้ำสนิทเป็นมวยลูกเด้อพี่น้องอันนั้นเป็นลูกของผู้ตัวโบตัวมัน แต่มันหูมันหูครับ สามหมื่นเก้าครับพี่น้องครับอ่ะสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับอยู่บ้านสร้างก่อนพี่น้อง น่าสนใจครับงัวเนื้อหนังดีๆลำตัวยาวๆสินะครับขีบเล็บงามนมซีบ่มีติงบ่มีตำหนิหรอกครับงาม นี่หูยังอ่ะไปผูกได้พอจอยบัดนี้ ต่อไปเบิ่งงัวแม่ลูกราคาเบาๆครับพอจอยครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง ประกันค่าทุกค่าถอน มาเบิ่งงัวแม่ลูกอ่าโคบแรกของเสานี่ครับพี่น้องครับพ่อพอจอยนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง นี่ครับลูกหนาๆหูหูทีละมาเล่นน้ำแล้วโอ้ยีหลาเอ้ย นะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น ที่กินมือเฮาได้บัดนี้ เปิดราคาเท่าไหร่พ่อจอยครบเนี่ย
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าได้ครับเด้อสามหมื่นห้าพัน ลูกเพิ่นอ้วนครับ แม่เพิ่นงัวโบด ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่นะครับแม่เพิ่น
ยี่สิบสี่
แต่ว่าลูกเพิ่นหน้าหนาพี่น้องเอาไปไปหาแม่ก็ลูก เล่นกับเด็กหน่อยครับ เพิ่นหูเพิ่นหูแห้ง หูหลายอะ เดี๋ยวเบิ่งแม่มันก่อน แม่ครับเป็นงัวไทยครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่บอกลบงัวโบดได้พี่น้องเครื่องดำ นะครับสีนวลๆแต่ว่าได้โบดนะครับลูกสองเนาะ
จำปา
แต่ว่าลูกเพิ่นเห็นบ่ตาดหลัง <laughs> อ้วนตับพี่น้องเลย สามหมื่นห้าครับสองตัวนี้ยกไปเลยครับต่อรองได้ราคานี้พอจอยเพิ่นส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลคือเก่า นะครับ นี่ครับงัวลูกสองเนาะพอจอยเนาะ
ลูกสอง
ตอนนี้สถานะผสมหรือยังพอจอยขึ้นกับบ่แน่ใจคือกัน นะครับเขาปลายเขาก็แต่งมาให้แล้วนะครับ
แจ้งหน่อยหนึ่ง
ต่อยจมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับขีบเล็บงาม ประกันตำนี้ค่าถูกค่าถอนมาเล่นน้ำเสียนี่ พี่น้อง <laughs> โอ้คือหยังนี่ โอ้โหพี่น้องลูกสาววัยสามเดือน นะครับ หูแห้ง นมมีติงบ่บ่มีติงครับสี สีเต่าหน้าตับพี่น้องเอ้ยลูกสาวเพิ่น
นมมันดีเนาะ
น้ำนมดี
นมแม่ดี
นี่ครับโคมนี่เด้อสามหมื่นห้าครับพี่น้อง ต่อรองได้เด้อต่อรองได้ราคาห้อง ราคานี่ก็ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลไปเลยครับ บ่ต้องเสียค่ารถเพิ่มนี่โคมนี่แหละพี่น้อง แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับงัวลูกสอง เพิ่นอาจสิสมมาหรือยังก็บ่แน่ใจพ่อจอยเพิ่นว่านั่น ลูกสามเดือน
หยอก
ปล่อยเพิ่นโลด
ยังอย่างมาหา
<laughs> เพิ่นนิสัยดีครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกเลยนิสัยดี
บาย
งัวเพิ่นเป็นโบดนะครับงัวโบดเพราะเป็นเครื่องดำสนิทเลยพี่น้อง นี่ครับเพจดำ พ่วงหางดำครับนุ่มซี นุ่มซีเต่า
บ่มีติง
บ่มีติงครับ นี่ครับเบิ่งฟังสายอ่างทองใหญ่อยู่ดอกพี่น้องอ่างทองลึกอยู่ งัวสีนวลๆ
มันออกหลังจำปาจังน้อย
ออกจำปานมาหลังเอา โคมนี่พี่น้องน่าสนใจ สามหมื่นห้าครับ ราคาขายกันสามหมื่นต้นๆนะพี่น้องโทรมาต่อเอาครับ มาพูดคุยกัน นะครับ ถ้าอยู่บ่ไกลกันเท่ากับซื้อได้ถือนะครับไกลกันเท่ากับซอยคารถกันแน่ หรือบ่ไกลแห้งกับส่งกันในฟรีครับประมาณร้อยกิโลส่งให้ฟรีได้ บ่มีปัญหาครับพ่อจอยครับ ประกันขาถกขาถอนครับส่วนสุดส่งจมโคมนี่พี่น้องสองตัว สามหมื่นห้าครับราคาห้องต่อเอาครับพี่น้อง กีบเล็บงามครับนุ่มซี นะครับพ่วงหางสีดำเพจสีดำครับเป็นงัวโบดเด้อพี่น้อง นะครับ แต่ลูกสาวเพิ่นเบิ่งถ่ายดู กลมอำล่ำพี่น้อง <laughs> นี่ถ่ายวันหมู
ได้เป็นหมู
วันหมูตอน นี่ครับพี่น้อง สามหมื่นห้า นะครับ แม่เพิ่นงวดไทยถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่ครับ ประกันค่าถูกค่าถอนส่วงสุดส่วงจมคือเก่า นะครับหนึ่งร้อยกิโลส่งให้ฟรีครับห่อหนาของเด้อพี่น้อง นะครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ใส่ลูกสาวเพิ่นล่ะ
เรียนนั่น
<laughs>
เรียน
อยากเล่นลำตัวยาวอันหลาดลูกสาวเพิ่น
หนา
มานี่มาลูกมามานี่มา
หนาแห้ง
มานี่โลมานี่มา
คนหนา
มาบ่ หนาแห้งครับเนื้อหนังดีเลยพี่น้องเอ้ย
ความหนาเพิ่น
พูนตันจูรู
ความหนา
ตันจูรูพี่น้องเอ้ยคมนี่ เบิ่งถ่ายครับ สามหมื่นห้าครับคมนี่พี่น้อง อ่ะต่อไปครับพ่อจอยเบิ่งราคาลักสองครับบัดนี้ครับเป็นงัวแม่ลูกคู่กันอ่ะเบิ่งถ่ายยางพี่น้องพูน จูงง่ายเนาะพ่อจอยเนาะ จูงง่ายดีไปละแม่ลูกเพิ่น ลูกบ่อยากไปอยากไปเล่นน้ำเฮา หูเนาะ ผู้ใดคือกล้าขายน้องหลาเนาะหูปานนี้ พี่น้องครับเบิ่งงัว แม่ลูกโคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่คือกันครับโคมนี่นะครับ เปิดราคาเบาๆครับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเด้อ สองหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับกับพ่อจอยเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกสีแดงงามๆนี่ล่ะ ไปสองเดือนกว่าๆนะครับ
ลูกลูกตัวที่สองนี่ละ
ขี่ใส่เมื่อกี้นี่พี่น้องเต็มหลังอยู่ <laughs> ตัวอื่นขี่ใส่ครับงัวลูกสองเนาะพ่อจอยเนาะ
ลูกสองรวมตัวนี้ละ
ถ่ายสูงร้อยยี่สิบสองมันบ่แม่เพิ่นร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามนี่ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ย
งัวไทยงัวลูกสองครับพี่น้อง สองหมื่นเก้าครับราคานี้ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลครับพ่อจอยเพิ่นบอก
ลูกตัวแม่เนาะ
ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโล กินห้ำเก่งสุดยอดครับแม่เพิ่น
เก่ง
กินหญ้าก็เก่ง กินห้ำนี่สู้ตายเลย <laughs>
ตัวหนึ่งน้ำคู่หนึ่งเบิด
เบิดเกี่ยงลูกเพิ่นงามเด้อครับแต่ว่าโดนขี่นะพี่น้องเอ้ยกราบขออภัยครับขี่ใส่เมื่อกี้นี่ นี่ครับ ลูกสาวงามวัยสองเดือนกว่าๆสีแดงงามเพศแดงครับลูกสาวเพิ่น
เยี่ยม
แล้วลูกเพิ่นก็สิออกหน้าก็ได้ครับจมูกกับหางเพิ่นสีทองแดงแต่ว่าสีงามงัวหนักพี่น้อง แม่เพิ่นอาจสิขึ้นนะมันคมแม่อยู่เมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าได้ผสมพี่น้องครับ
ลูกก็สองเดือนกว่าแล้วล่ะสองเดือนแล้วลูกเนาะ
เพศ แดงผ้าดำ นะครับพวงหางสีดำแม่เพิ่นเป็นงัวไทยโคมนี่
ลูกก็จะประมาณสองเดือน
สองเดือนกว่าๆลูกเพิ่น
เดือนจักน้อยละ
นี่ครับพี่น้อง สองหมื่นเก้าครับราคานี่ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลคือเก่า นิสัยดีครับจับได้บายได้แม่เพิ่น ขนหินเหี่ยนพี่น้อง นะครับพ่วงหางดกสีดำ กีบเล็บงามประกันตำหนิคือเก่าขาถกขาถอนคือเก่าพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง
หางปวกงามเนาะ
หางผัวงามงามพี่น้องเอ้ย กินห้ามนี่สู้ตายบอกโลดตัวนี้ <laughs> บ้านผู้ใดมีลงสีหน่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่มึงโพนเพิ่น มาเมื่อวานนี่สวงมาเต็มสีเด้กินเก่ง
เก่งแล้ว
<laughs> กินเก่งพี่น้องเอ้ย เอา สองหมื่นเก้าครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเนี่ย กินห้ามนี่สุดยอดแต่ละลูกสาวเพิ่น
คนละไปหา
อ่ะเบิ่งแม่มันก่อนถ่ายสูงหน่อยยี่สิบสามบวกลบนี่แหละยี่สิบสองยี่สิบสามขวัญจับป่องนางทับ ว่าลูกสองครับพี่น้อง นี่ครับงวดไทยประกันขาทุกขาถอนทั้งแม่ทั้งลูกหมดละ อ่ะจมูกสีดำครับโบสีโบแบงพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเล่นครับราคานี่ได้สองโตสองชีวิตสองหัวใจ นะครับ หยิบเล็บงามประกันตำนี้นะครับ นุ่มชักเต่านะพ่อจอย
สี่เต่า
ดูอ่ะนุ่มนุ่มสี
ไม่จริงหรอก
นุ่มสีบ่มีติงครับพี่น้องอีหลี อ่าสองหมื่นเก้า คู่นี้คือลูกมันงามมาแล้ว นี่ครับลูกสาว แดงแดงโคเมีย
แดงแดงดี
แดงงามงามพี่น้อง
แม่เหลืองลูกแดง
แม่เหลืองลูกแดงสองหมื่นเก้าครับส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลครับเอาไปเลี้ยงได้พี่น้องเอากินหญ้าเนี่ย นะครับลูกมันงามอยู่ดอก ราคาเบาๆราคาหลักสองในสองตัวครับ สามารถต่อรองได้เด้อสองหมื่นเก้านี่พี่น้อง ลูกก็เป็นเป็นงัวหนักนะครับ จมูกหางเป็นสีทองแดงแต่ว่าสีแดงงามอยู่ดอกพี่น้อง บ่มีหมองแป้วแต่ว่าโดนขี่น้อยหนึ่ง <laughs> โดนขี่ตัวใหญ่คักๆเลยนี่
ตัวใหญ่ละย่างไปหาตัว
ขี่ใส่ ตัวใหญ่พยางพาไปไปเล่นกับเขา
ย่างไป
งัวโคมที่สองครับสองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องอากาศแดดแน่ครึ้มแน่ครับทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเดี๋ยวพ่อจอยกับพาพี่น้องมาเบิ่งว่าราคาถือคือเก่าครับพ่อจอยหลังจากแล้วเวียกแล้วงานช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็คนหางัวหลายอยู่เด้อพ่อจอยเนาะเพราะว่า
โคตรหาง
ว่านเขาเลี้ยวแล้วเด้ <laughs> บ่มีหยังเฮ็ดเด้อบาดนี้ว่านเขาเรียบร้อยก็หาเลี้ยงงัวแล้วครับบาดนี้ซ้ำมาขายช่วงอ่ายังก็เกี่ยวข้าวงัวก็สิแพงแห้งช่วงนั้น
แรงสักอ้วนได้หอดมันเนาะ
อืมเอาก็เลี้ยงถ่าช่วงพุ่นละตัวนี้ครับนี่เด้อลูกงามๆพี่น้องนี่นะครับโคมสุดท้ายสองหมื่นเก้าราคายังต่อรองได้ราคานี่ก็ส่งฟรีให้ร้อยกิโลพร้อมพี่น้องครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่ากับพ่อจอยก็มีมาฝากพี่น้องสามชุดราคาเบาๆสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองราคาได้ครับพี่น้องโทรมาพูดคุยกันมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่ากับพ่อจอยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม